เคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมนะ Fortune Tiger นะครับผมนะใครๆก็รู้หมดนะครับผมนะของค่าย PG นะจ๊ะคนดูมาเราไปลุยกันนะจ๊ะคนดูมา bet เท่าไหร่ดีครับมา เอา bet 10 บาทพอนะ bet 10 บาทพอไหลนอก10 30หมุนไปพี่มาเราจะปานไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอานะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go มาวันนี้มีโปรนะครับผมนะฝา59 บาทนะครับผมพี่นะรับไปเลยพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go let's go โอ้โห200เต็มๆนะครับผมนะคุณผู้ชมมา ยังไงจ้าคนดูโอ้โหมาแล้วจ้า200มา ไปต่อพี่มา ยังไงจ้าคุณดู จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go let's go เอาอีกขาด2วันวะโอ้โหไม่ได้วะมาได้อยู่ดังครับผม150 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมา เวลาในเวทตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผม รับทุกธนาคารรับทุกวิเลยด้วยนะจ๊ะพี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่1 บาท2 บาทฝาดง่ายถอนง่ายนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go จัดไปพี่โอ้โหมาแล้วจ้า200 บาทมาไปต่อ ยังไงจ้าคนดู126 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับเขาแจกอยู่แล้วนะพี่นะ แจกแน่นอนพี่นะพี่เสือนะครับผมนะ พี่เสือแจกแน่นอนจ้า ยังไงจ้าโอ้โห740 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go ไปเราไปลุยกันต่อนะจ้าคนดูนะเราจะปังแน่นอนพี่นะ ปังไม่ปังดูกันเอาไว้นะครับผมนะคุณผู้ชมนะ ใครๆก็บอกว่าวินในกงวินนุ่นกงผมไม่รู้นะครับผมนะวินในแจกจริงนะพี่นะแตกหนาด้วยที่พี่บอกไว้ก่อนนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผม รับทุกธนาคารรับทุกเลยด้วยนะจ๊ะพี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่1 บาท2 บาทฝาดง่ายถอนง่ายนะครับผมนะคิดดูกันเอานะครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมนะเจ็บคอพี่นะ ลงเข้าไปเล่นดูนะครับผมนะเดี๋ยวก็รู้นะครับผมแจกไม่แจกนะครับผมนะ วันนี้มีโปรนะครับผมนะฝา59 บาทพี่นะรับไปเลยพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมนะใครอยากได้โปรก็ไปเอาที่แอดมินได้นะครับผมแอดมินบริการดีมากครับผมนะ24 ชั่วโมงนะจ๊ะคนดู98 บาทมา จัดไปโอ้โห116 บาทมายังไงจ้าคุณดู200 บาทมาเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go ไปต่อนะครับผมนะ100 บาทมา โอเคนะครับผมคุณผู้ชมครับมาหมุนกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go ยังไงจ้าคุณผู้ชมมา จัดไปพี่มา นี่150 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go 106 บาทมาโอเคคุณผู้ชมครับผมนะใครชอบกินนี่ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะมา เอาเบรก50มวนกันหน่อยนะครับผมนะได้เท่าไหร่ครับผมนะดูกันหน่อยโอ้330 บาทมายังไม่จบนะครับผมนะยังไม่จบ ยังไม่จบ เบรก50นะครับผมนะแค่หมุนกันเอานะครับผมนะ ดู 3,300 บาทเอาเลื่อนว่ะ แบบนี้แหละโอ้โห เอาอีกสุดท้ายนะครับผมนะหมุนสุดท้ายนะ ถ้าสิ้นในผมพอแล้วนะ ยังไงจ้าคุณดูโอ้โห580 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ580 บาทมา จัดไปพี่มา โอเคนะครับผมคุณผู้ชมครับเสร็จแล้วนะ ผมต้องไปเรียบทองก่อนแล้วนะจ๊ะคุณดูนะได้กำไรมา7,000แล้วนะครับผมนะผมใช้เวลาพี่นะไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับผมนะ ทำงานข้างนอกพี่นะท่านวางในพี่นะได้มา400 500พี่ตอนนี้ผมใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับผมนะได้กำไรมา7,000กว่าคิดดูกันเอานะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย